ยังสู่ สบายดีท่านผู้ชม มากับอีซุยได้จะมันประขางอยู่ไส
เที่ยวหาย
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
มาคนเดียวหัวหายขอมาสองคนเพื่อนตาย
ไปเองเนาะนะร้อยโอ๊ย มันขี่รถตามก้นก็ไม่แหละ
เออ
มากะ ซีมยำเลยได้พี่น้องพอแซ่บแบบพี่น้องเอ้ยบ่คันอยากมีร้อยโป้ก็พออยากยกร้อยโป้พู้นแหละความแซ่บนะ บ่มีหม้องบ่มีหม้องติเลยนะ
บ่ต่อ
แซ่บนะ บ่เคยฝีมือบ่เคยตก สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สิหนาแหน่พี่น้องแม่ครัวเนาะ อ้าวบ้านสะเลงเงง มาแต่ทางใดอะน่ะมาหึงปานใดบ้านสะเลงเงง บ่
อ้าวขยะคือกันนี่นะ
ฮะ โอ้คือมางามเกลี้ยงกวงแท้มื้อนี้บ่อ้ายอืมมามา เป็นจั่งใดอั่นไอ้บ่าวอยู่ไสล่ะ อยู่ในเรือนนะ ฮะ เซาเลยบ่
เอาแล้ว
เอ้ยสาธุ
ลาตี
อืม
นะ เอาค่ะว่าได้ให้สองทงเลย
<coughs> เข้าแล้วแหละเอ็งเข้าแล้วเด้อ มามามื้อนี้แม่ครัวหนาแหน่
แม่หลายคนอยู่แล้วมัน
มื้อนี้พาน้องกฐินกับน้องอีเข้ามานำพี่น้องจ๋า
สวัสดีป่ะลุง
พาน้องอีกับน้องกฐินเข้ามานำ กะคนก็สิ
ไอ้ตายว่าอีซุยมันไปหายหัวเมื่อใดวะ
ทยอยทยอยกันมา
อ้าวบ่ได้ยินบ่เขาว่ามาคนเดียวหัวหายมาสองคนเพื่อนตายวะ
หยิบออกหยิบออกให้เฒ่าดูขาวๆ
ไม่ได้มาแม่ละเอ้ยไปไหนนะ
อีซุยมันไปใส่วะเพิ่นวะ
เขาก็เย็นแท้
เอาก็นำก้นกันมาตาเสียเสย
เสียอีกเลย
อืม
เสียกับตายบ่ลื่นกันแล้วทุย
งานนี้ก็สิมีเนื้องัวพี่น้องแล้วก็ข้าวปุ้นเนาะ แล้วก็ยำ โอ้โห
ไหวแล้วมันอยากตายแล้วมันจะบิน
สังเกตหนังหนาหนังตามัน
ต้มกินเลยแล้วเราอ่ะแท้มาบ่มีแนวกินแล้วอ่ะ
มันยังแดงอยู่แยะกูบ่กินหรอก มันยังแดงอยู่
สั่งต้มสู้แล้วอ่ะ อืม
อืมตัวนี้คืออยู่ ละกินแม่ขาวละ
จักไว้แล้วมันจะมาจับมัน ให้ทางมาไปหามัน ให้อะไรไปปีกนะ มาสู้ ได้มา
เฮ้ยยำผมระเบิดดอก เรื่อย เรื่อย
<coughs>
นับวิดีโอนับไปลูก ไอ้ปลาเนาะ เอานายเอา กินมายำเลยตาไข่
โอ้เบียดไป ได้ให้อีตัวน่ะบอกอีตัวน่ะ จักแก๊สเนี้ยนี่นะ
ออกไปเลย กินน้าอามครับ
ว่ามันหนักเนาะทั้งแท้เบาๆหนึ่ง แขกคนก็ ทยอยมาพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ดอก
กินไม่อามกินเจ๊
คนก็สิบ่ หลายปานใด
นี่แหละ
บ่เอ้ยจะนอนห้านหรือนอนบ้าน
สบายดีพี่น้องมันก็พี่สาวเด้อ
นอนหน้าหรือนอนบ้าน
มันบ้าน
อ๋อ
ตอบสถิติเลยนะบ้าน
คันมาหาเฮามาหาเจ้าเจ้าสิอยู่ไสอยู่บ้านนี่
บ้านประจำเลย
บ่นึกว่ากลางเว้นจะออกเมื่อหน้า อ๋อ
ไป
จ้ะ
เงื่อนประจำ
แม่ครัวสิหลายเนี่ยพี่น้อง
เรื่องเอา
อันนี้เป็น อ่า ลูกไผ่แม่ซ้อนกับบ้านน้องแต่อีกผู้หนึ่งแล้วก็ พี่นางดิวว่าพี่น้อง เพราะว่าก็สิบ่ได้ซอยหยังหลายเนาะพี่น้องเพราะว่า คนก็สิทยอยมา บ่ได้มาเทื่อละภาพหลายคนเลยพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นงานแจก มื้ออื่นก็ใส่บาตรสังฆทานเนาะพี่น้องเนาะ เขาไปโม้บุญแล้วพี่น้องจ้ะ มาแล้วก็เขาโม้บุญเรียบร้อยแล้ว เด้ ในในกับพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
กินยำ
กินยำพี่น้องจ้า
บ้านไอ้นั่นก็ไปไปฮดมันยากน่าจะเจ้า
ฮดเจ้าก็ฮดฮดเจ้าก็ฮดแบบอันเซิงหน้าเหล้าไปมาออเดมาจะบ่ต้องฮดฮอดกูก็ได้
อืมยันว่ามันง่ายมากนะ
โอ้ยหนาวมึง มึงโป๊มาเหรอ ไปหาคู่มือแต่กี่ตกน่ะ ฮะยังไปหาคู่มืออยู่ โหดโพ มีคนมาซื้ออยู่บ่ล่ะ
อืมยังบ่ทันมีผู้
อ๋อ ผู้ใหญ่ใจดีก็บ่อยากอุดหนุนขี้ตกแม่ไข่ดาวนะบ่เนาะแม่ไอ้ยาวนะบ่เนาะ
เราคนแน่
แผ่นละยี่สิบ สามสิบบาทก็ว่าไป
โดย ก็ได้อันนั้นไปถูกบ้านพี่น้องก็ไปจักสิหาหยัง
คันขี้คันขี้ซี่กันเนาะเตื้อย
ที่กับไปบ่ได้
อึด
มันบ่มี ขี่มันยังบ่มีเก็บ
แม่น
เก็บตะกี้ตกกันแหละแต่ละมื้อมื้อนี้นั่นท่านบ่อันไปแล้วบ่อยู่เรือนดอก
ตัวมันง่ายมันตกลงมาเนาะ
โดยไป
อืมอืมโอเค
ข้าวปุ้นด้วยสิเรือเถอะ
เฮาเสือแต่บ่ทันเฮ็ดผู้เฮาน่ะ
เนี่ยข้าวปุ้นมีเรือน่ะ
เฮาเสือแต่บ่ทันเฮ็ดพู้น
บอกคือเรือไปเบิ่งคือบ่มีไผกิน
โอ้แดดแย่นะเฮ้ยแดดแย่
เออ ทำเรือเลยเฮ้ยเอามาตำเรือนไฟเรือนมัน
เด้ ท่านได้ว่าละแควองก็สิออกอีกเล่มที่สามพู้นแหละโพด
เดจานให้จักย่ำก็
อยู่สบายดีพี่น้องเอาผู้ขานกินบ่เป็น
จนแขวมันสิดอนออกอีกพู้นแหละ
ถ้ามันกินเป็นนี่สิเบิดจักสองจานนี่
อ่ะมึงบ่กินบ่เป็นติ
นี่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 
ของแม่กินเนาะ
โอ้ยตายเน่ามึงเอ้ยแม่นบ่พากินยำว่าซั่น
อือ
โอ้ยบ่คักเด้อยากได้บ่วงเด้
เก็บบ่วง
อืมกินบ่เป็น
จาน
บ่วงในท้องพักกันเด้
ย่ำ
เด้เขากำลังยำเอ้ย
กำลังยำอีกเฮ้ยเบิด
ก็ตำสื่อได้เอ้ยบ่ค่อยอยากหนีปานใดถ้ามีบ่วงมือลิงนะเออคัก
บ่วงมะลิงนะเขาเจ้าใส่ไปอยู่ในนี่
อืม
เอาไปล่างแล้วบ่วงมะลิง
มาพี่น้องเด้อเฮาสิให้เบิ่งน้ำยำ
โอ้อันซีลงเบิด
ป๊อเมื่อคืน
เจ็บเวอร์
เบิด
นี้กลับกลับกี่
สี่กับสามห้ากับสามแล้ว
เฮ้ยเมื่อคืนนี้กลับกี่โมง
จักเด้บ่เอากลับกี่โมง
สิบเอ็ดโมง
เลือกเลือกเออหาทุ่ม
เออว่าแล้ว
เอายังเฮ้ยหมดหน้าเฮ้ย
บ่หมูยอ
หมูยอ พอเป็นว่าอย่างนี้
อืม
หมูยอ
เด็กมันนำหัวลูก เบิ่งละแม่ที่เขาไปอัดจัดเอาอันนี้ก่อนนะ
ด้านนี้ก็สิพากันกินอยู่ในพี่น้องแล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะโอ้เขาเจ้าแพ็คแล้วแล้ว
โอ้นี่น่าทงนี่มาเอาเลยนี่
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บแซ่บเอลินหันยินว่างามบักละมุดเจ้าฮักบ่มันดกอืมผู้เจ้าบ่อยู่บ่ <laughs> สุกแล้วตัวมันฮักนะโอ้ยเสียดายเด้เนาะป้า
โอ้ยจะขี้ยานนะยังจะคืออะไรนะ
<laughs> แซ่บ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 ลาบซีน
โอ้ยย่ายังละไปเลยละไปเลยนะ
ข้าวปุ้นร้อยซาวโลพี่น้อง
เออละไปแล้วละบ่เอา
งัวหนึ่งตัวยำยำหลายพี่น้องเอ้ยยำ
มาผีนั่นเลย
อู้เสียงไอมันนี่เนาะ
แดงอะไร
จักเสี่ยวไผดอก
กูสิหมุนไปยัง
เอ้าๆยังลูก
ฮะ
หมุน
ไม่ยายกินข้าวกันไม่ยายกินข้าววะแอมป้อนข้าวนี่สิไม่ได้กินเนี่ย
เดี๋ยวเรายังกินอยู่ แต่งใส่หยังนี่กองบุญบ่
โดย
โดยเออจักกองหาลืมนับ
สี่
เออสี่กอง
สี่ก็ปัจจัยต้นอีกมกอีจ้าง
โอ้โดยโดยโดยโอ้เอ้าเฮ้ยอีลอยไปใช่ล่ะ
ตามันน่ะนะหยองมึงอย่าแนมขึ้นมา
อันนี้คือลาบเนื้อค่ะท่านผู้ชมเปิดให้เฮาเบิ่งดูอยากเบิ่งลาบเนื้อสุกเหล็กป๊าดพี่นางเอ้ยอยากกินได้เด้แต่ว่าเฮาบ่กล้ากินบ่เคยกินพี่น้องป๊าดเจ้าติลาบพี่นาง
อืม
ตัวไหนเด้อเฮ้ยตัวไหนยังเฮ้ย
ลาบ
อือหื
ขาว
อ
แซ่บเป็นแซ่บล่ะ
อืมบ่อยากสิเว้าโลดหากกินเนื้อบ่ได้เฮ้ยความดันเองขึ้นเองกินแล้วแบบขึ้นเลยได้หากกินน่ะอ้าวพี่มันไหลขึ้นตะลังพี่ขึ้นมาหัวพี่ <laughs> แต่ว่าเองบ่ได้กิน
กินยัง
เองบ่กินนั่นเองกินยำเบิดไปจานหนึ่งแหละอืม
กินยำประจานหนึ่ง
ต่อไปก็สิเป็นข้าวปุ้นเฮ้ยเออพอเมื่อคืนเฮ็ดแล้วน่ะบ่ได้บ่ได้กินห่อเมื่อให้พ่อกับลูกกินกินบ่ได้มันกระเพาะ
มันก็เป็นกระเพาะนั่นเลย
เป็นเฮ้ยปีนี้เป็นแปลกเลย
ติ๊บเข่า
<coughs> กู้แล้วมันกู้เบิดแล้ว
ถูกเบิ่ง
ได้จักล้าน
อันสี่ล้าน
รวมเบิดสวนน่ะสี่ล้าน
สี่ล้าน
พังกะคักเด้อพี่น้องเป็นตะรวยได้สี่ล้านล้านพันล้านกีบล้านหนึ่งน่ะพันกว่าบาท
อืมลูกแปะลูกแปะ
ลุบบ่ฮะ
อันดุดน่ะเก้าพัน
โอ้ยอาสุสั่งไปเฮ็ดเด้อบัดนี้นะโอ้ย
อย่าให้มันแปลน
ยังเวียกบ่งาน
ถ้าแม่นเห็นหน้าหมูแห้งลุก
<laughs> ใครแต่เป็นหน้าตัวเองเนาะ
อืม
มันบ่อยากงามมันปีนี้
อันนี้อันนี้นี่ให้อันนี้นะแม่อันนี้นะ
เอาหยัง
ตะไคร่เกลือ
เกลือเกลือเอา
ยัง
พอหนึ่งซะบ่ฮะ
เออเออเออ
ยำยังเอาบ่